นี่ออกไหมฮะเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นเขาไม่อีนางขังขอบกับเรื่องรัฐธรรมนูญ แต่เป็นเพียงเครื่องมือป้องกันรักษาแต่ขณะนี้สถานการณ์ทุกอย่างรากเหง้าของปัญหายังไม่ได้ขุดขึ้นมาจัดการ ผมตรัสรู้ไม่ได้หรอกครับว่าคุณประสงค์สุนทรีเนี่ยเขาหมายถึงอะไร ผมตรัสรู้ไม่ได้ครับแต่ผมวิเคราะห์
ค่ะ
จากรากเหง้าที่คุณเกลียดชังทักษิณเนี่ยและจากการร่วมดำเนินการทางการเมืองตั้งแต่สนธิลิ้มทองกุลนะครับเคลื่อนไหวนะครับเมืองไทยรายสัปดาห์สัญจรที่ธรรมศาสตร์ที่สวนลุมพินีจนมาเป็นเสื้อเหลืองจนมาเป็นพทมประสงค์สุนทรีมีบทบาทที่ชัดเจนมาโดยตลอด นะครับและคนของเขาอีกคนหนึ่งนะครับชื่ออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขาแล้วกันเป็นแกนนำสำคัญของสนธิลิ้มเดี๋ยวนี้ก็ยังทำงานร่วมกับสนธิลิ้มอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นคำว่าขุดรากถอนโคน
ค่ะ
นะรากเหง้าก็คือระบอบทักษิณก็คือทักษิณก็คือตระกูลชินวัตรใช่ไหมฮะก็ ตอนหลังขยายมาเป็นเสื้อแดงเพราะฉะนั้นแปลว่าคุณกำลังที่จะ ส่งสัญญาณไปให้ประยุทธ์จันทร์โอชาหรือเปล่าที่จริงผมว่าคุณพูดตรงๆเลยดีกว่าคำว่ารากเหง้าคืออะไรไม่ควรจะปิดบังซ่อนเร้นนะผมอยากจะรู้เหมือนกัน <laughs> ว่ารากเหง้านี่คืออะไรครับคุณหมายถึงตัวทักษิณชินวัตรใช่ไหมฮะตัวยิ่งลักษณ์ชินวัตรใช่ไหมฮะตระกูลชินวัตรทั้งหมดซึ่งผมไม่ทราบจะมีเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
อาจจะมีเรือนร้อยหรือเรือนพันคุณต้องการกวาดล้างเขาใช้คำว่าไงขุดรากถอนโคนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะคือ
ต้องขุดรากถอนโคนสิ่งไม่ดีทั้งหลาย
อ่า
ใช่ไหมฮะ
<coughs> ค่ะ
ขุดรากถอนโคนแปลว่าไงแปลว่าอะไรครับ คือถ้าเป็นสมัยโบราณนะขุดรากถอนโคนแปลว่าฆ่าให้เหี้ยนนะ
อืม
ถ้าสมัยโบราณนะแต่ปัจจุบันนี้ไม่ทราบว่าแปลว่าอะไรอาจจะใช้วิธีการลงโทษทางการเมืองก็ได้ก็คือเขียนไว้ในกฎหมายรัฐธรรมนูญเลยเขียนสักวรรคหนึ่งก็ได้ว่าห้ามทักษิณชินวัตรและตระกูลชินวัตรทั้งหมด
อืม เล่นการเมือง
เดินการหรือมีสิทธิทางการเมืองเลย หรือไม่เขียนสักวรรคหนึ่งก็ได้หรือประสงค์สุนทรีเนี่ย
อืม
ที่คุณบอกว่ายังไม่ขุดรากถอนโคนหมายความว่าไงฮะผมไม่เข้าใจฮะ ถ้าเอาตามภาษาคนโบราณขุดรากถอนโคนหมายว่าฆ่าให้เหี้ยนนะ เอาในวันนี้มันไม่โหดขนาดนี้หรอกก็เขียนลงไปสักประโยคหนึ่งในรัฐธรรมนูญก็ได้เขียนว่าห้ามทักษิณชินวัตรและตระกูลชินวัตรทั้งหมดเนี่ยมีบทบาททางการเมืองและเขียนต่อไปเลยห้ามนปชและแกนนำนปชและคนเสื้อแดงทั้งหลายเนี่ยมีบทบาททางการเมืองเคลื่อนไหวทางการเมืองเขียนลงไปเลยสิครับ
เคลื่อนไหว
เขียนลงไปสิครับ <laughs> ผมอยากให้ประสงค์สุนทรีเนี่ยนะฮะบรรลุจุดมุ่งหมายของเขาเพราะเขาเองเนี่ยนะฮะเป็นหัวหน้า
อืม
เป็นประธานใหญ่เป็นคนดำเนินการสำคัญในการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับปี 2550 เขาถึงเรียกกันว่ารัฐธรรมนูญฉบับหน้าแหลมฟันดำผมไม่ได้เรียกเองนะฮะท่านผู้ชมครับนี่ไม่ใช่ฉายาที่ผมตั้งให้
ค่ะ
นาวากาศตรีประสงค์สุนทรีสื่อฮะแล้วเรียกกันมาจนเคยชินแล้วครับแล้วจนเรียกกันเวลาเขาเขียนถึงประสงค์สุนทรีนะฮะบางทีเขาใช้คำว่าหน้าแหลมฟันดำแทนมาโดยตลอดเวลาเพราะคำพูดนี้เป็นคำพูดสามัญโดยทั่วไปไม่เป็นคำพูดที่ไปแสดงการหมิ่นประมาทคุณประสงค์สุนทรีแต่ประการใด
ค่ะ
เป็นสรรพนามที่เขาใช้เรียกกันทั่วไปเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ผมจึงบอกว่า เนี่ยผมอยากจะให้คุณประสงค์สุนทรีเนี่ยพูดให้ชัด อย่าพูดกักเลยฮะเพราะถ้าคุณพูดกักอย่างนี้นะประชาชนทั้งประเทศก็ไม่รู้ว่า ไอ้ขุดรากเหง้าถอนโคนแปลว่าอะไรและรากเหง้าของสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายคืออะไร
ค่ะ
หมายถึงระบอบทักษิณหรือเปล่าหมายถึงทักษิณชินวัตรยิ่งลักษณ์ชินวัตรและตระกูลชินวัตรทั้งหมดหรือเปล่า หมายถึงคนเสื้อแดงแกนนำเสื้อแดงและคนเสื้อแดงทั้งหมดหรือเปล่าหมายถึงพรรคเพื่อไทยทั้งหมดหรือเปล่าครับพูดให้ชัดสิครับ
ค่ะ
แล้วผมท้าเลยฮะถ้าคุณต้องการอย่างนี้นะง่ายๆเลยคุณประสงค์ครับไม่ต้องมาฆ่าผมหรอกไม่ต้องมาฆ่าใครหรอกเขียนลงไปสักวรรคหนึ่งเนี่ย ห้าม ทักษิณยิ่งลักษณ์และตระกูลชินวัตรทั้งหมดพร้อมพรรคเพื่อไทยอดีตพรรคเพื่อไทยสมาชิกพรรคเพื่อไทยรวมทั้งอดีตแกนนำนปชและคนเสื้อแดงทั้งหมดมีสิทธิทางการเมืองแต่ประการใดเขียนลงไปสิครับประโยคเดียว
อืม
สั้นๆง่ายๆแล้วมันจะได้บรรลุจุดประสงค์ของคุณฮะประสงค์สุนทรีครับ
ค่ะ เพราะว่าทางนาวาอากาศตรีประสงค์นี่ ฝากมาบอกเลยนะคะฝากบอกว่าคนมีอำนาจรัฐเนี่ยต้องจัดการปรับขุด รากถอนโคนสิ่งไม่ดีทั้งหลายที่เป็นสาเหตุของการที่ต้องเข้ามายึดอำนาจนั้นให้เสร็จสิ้นไปเสียก่อน ไปเสียก่อนนะคะและรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ร่างไป โดยคำนึงถึงประเทศไทย ประชาชนคนไทยไม่ใช่ไปเอาฝรั่งมังค่าเยอรมันอังกฤษที่ไหนมาเพราะฝรั่งเขาก็ร่างเพื่อคนของเขาแล้วเราจะตามฝรั่งไปทั้งหมดไม่ได้ต้องดูความเหมาะสมของบ้านเราค่ะ เมื่อถามว่าแสดงว่ารูปแบบการเลือกตั้งแบบเยอรมันเนี่ยไม่เหมาะกับประเทศไทย นาวาอากาศตรีประสงค์กล่าวว่าไม่ควรแล้วนี่ยังจะไปดูงานที่เยอรมันกันอีกไปกันใหญ่คิดจะไปดูงานไปเที่ยวเมืองนอกนายกเองก็ห้ามเดินทางไปต่างประเทศมิใช่หรือ นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วเสียเงินเสียทองเปล่าๆความจริงผมไม่อยากพูดอะไรมากเดี๋ยวจะด่ากันเปล่าๆแต่รุ่นผมไม่มีที่เอาลูกเมียมาเป็นผู้ช่วยและรู้สึกชอบใจที่นักข่าวไปขุดเรื่องนี้มาได้จนอยากให้ทิปสัก20 บาท
<laughs> อันนี้อาจจะมอง
ทิปน้อยจัง
ในแง่ที่ขบขันหัวเราะขบขันคือประสงค์สุนทรีเขาจะมีอารมณ์ขันแล้วก็แซวนักข่าวเล่นๆแต่ประเด็นเนี้ยฮะคุณประสงค์สุนทรีบอกว่าอย่าไปลอกแบบคนอื่นเข้ามาเลย
ค่ะ
นะครับเขาร่างของเขาไม่ใช่ไปเอาประเทศฝรั่งมังค่าเยอรมันอังกฤษที่ไหนมาเพราะฝรั่งเขาก็ร่างเพื่อคนของเขาแล้วเราจะตามแบบฝรั่งไปทั้งหมดไม่ได้ซึ่งต้องดูความเหมาะสมของบ้านเมืองเราผมถามฮะคุณแอนฮะ
ค่ะ
ผมถามฮะรัฐธรรมนูญฉบับประสงค์สุนทรีนี่นะฮะฉบับหน้าแหลมฟันดำเนี่ยเขาเนรมิตสวมาจากการเลือกตั้ง จังหวัดละหนึ่งคน คุณเอามาจากไหนฮะประสงค์สุนทรี จังหวัดละหนึ่งคนคุณเอามาจากไหนฮะ คุณไปลอกเลียนแบบมาจากประเทศสาธารณรัฐทั้งหลายหรือเปล่าครับสหพันธรัฐทั้งหลายหรือเปล่าครับสหรัฐทั้งหลายหรือเปล่าครับ เพราะว่าความที่ประเทศต่างๆเหล่านั้นไม่ใช่ราชอาณาจักรหนึ่งเดียวหรือประเทศหนึ่งเดียวอันแบ่งแยกไม่ได้มันแยกแล้วครับมันแยก
ค่ะ
นะฮะจะเรียกว่าเป็นอาณาจักรอาณาจักรก็ได้แต่เขาเรียกรวมให้ไพเราะว่าเป็นสาธารณรัฐ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้มีการลบราฆ่าฟันตายกันเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยนะเขาเลยยุติที่จริงมันฆ่ากันมาเป็นแสนเป็นล้านก่อนหน้านี้แล้วนะแต่ยุติโดยบอกว่าเอาอย่างนั้นเลยอย่าฆ่ากันเลยดีกว่าคุณมี10 ล้านคุณมี5 ล้านผมมี27 ล้านคุณมี2 ล้านคุณมีเอาอย่างนี้แล้วกัน เลือกสวเท่าๆกัน มลรัฐละหรืออาณาจักรละหรือรัฐละ 2 คน
หนึ่งคน อ๋อ
<laughs> นี่ไงครับคุณประสงค์สุนทรีครับอันนี้ฮะ หรือคุณจะเถียงผมอ่ะเพราะผมไม่เข้าใจฮะคุณเอามาจากไหนฮะ ว่าจังหวัดละ1 คนเนี่ยคุณเอามาจากไหนเพราะกรุงเทพเนี่ยนะครับ ประมาณ15 ล้านคน
ค่ะ
ระนองเนี่ย ประมาณ 150,000 คน กรุงเทพมีมากกว่าระนอง100 เท่า แล้วทำไมกรุงเทพเลือกสว1 คนนะฮะ เท่ากับระนองเลือกสว1 คนผมถึงได้พูดมาตลอดไงล่ะฮะเพียงแต่ว่าเสียงผมอาจจะไม่ดังพอ ผมถามตลอดเลยว่าไอ้ระบบเลือกตั้งแบบสวจังหวัดละ1 คนเนี่ยคุณเอามาจากไหนครับ คุณไปลอกแบบเข้ามาหรือเปล่าครับเพราะฉะนั้นที่คุณทำตัวนะฮะไปเทศนาสั่งสอนเขาเนี่ย ว่าแต่เขานะฮะ
อีเหนาเป็นเอง
อีหนาวเป็นเองหรือเปล่าครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะหลักการสากลที่เป็นทั่วไปเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเป็นของใครฮะ ถ้างั้นประเทศไทยก็ เขาเรียกอะไรนะฮะน้อมนำน้อมรับ นะครับเอาพุทธศาสนามาเป็นศาสนาประจำชาติไม่ได้สิครับเพราะพุทธศาสนานี่เป็นของอินเดียครับ
ค่ะ
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านประสูติที่อินเดียนะฮะลุมพินีสถานอยู่ตรงบริเวณแถบเนปาล เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะไปบอกว่าเฮ้ยต้องไปลอกแบบคนอื่นเข้ามาคนแบบของคนอื่นเนี่ยมันไม่สอดคล้องประเทศไทยผมว่ามันไม่ใช่ครับบางเรื่องเนี่ยอาจจะใช่เช่นใส่เสื้อกันหนาวหนาๆเนี่ยไอ้นี่มันเหมาะสำหรับประเทศหนาวไอ้นี่เอาลอกแบบมาใช้กับประเทศไทยไม่ได้ แต่หลักการเกี่ยวกับมนุษย์เนี่ยเกี่ยวกับความเป็นมนุษย์เนี่ยมันใช้ได้ครับอย่าง สัจธรรมที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสรู้เรื่องอริยสัจสี่มันใช้ได้กับมนุษย์ทุกคนฮะ
ค่ะ
นะอนิจจังทุกขังอนัตตาใช้ได้กับมนุษย์ทุกคนฮะฉันใดก็ฉันนั้นหลักการที่ว่ามนุษย์ทุกคนเกิดขึ้นมาเท่าเทียมกันเนี่ยนะฮะที่จริงมันก็ปรากฏอยู่ในหลักของศาสนาพุทธนะฮะคือทุกคนมีความเป็นพุทธะเท่าเทียมกันหมดทุกคนตรัสรู้ได้เท่าเทียมกันหมดนะฮะนี่ตามคติของมหายานนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะที่คุณพูดนี่มีทั้งถูกนี่มีทั้งไม่ถูก
ค่ะ
ไอ้ที่บอกว่าอย่าไปก๊อปปี้ต่างชาติมาบางเรื่องเนี่ยเราไม่ก๊อปปี้แต่เรื่องที่เป็นสัจธรรมทั่วไป ผมว่ามันไม่เป็นของใครฮะเพียงแต่ว่าใครอาจจะคิดขึ้นมาก่อน อย่างหลักอริยสัจสี่เนี่ยสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าเป็นผู้ตรัสรู้พระองค์แรกเป็นมนุษย์ตนแรกคนแรก
ค่ะ
ท่านแรกพระองค์แรกที่ตรัสรู้ออกมานะเมื่อเป็นอย่างนี้เราก็สามารถได้รับมาใช้ได้ เช่นกันนะฮะหลักการที่บอกมนุษย์ทุกคนเกิดมาเท่าเทียมกันเพราะยุโรปนี่ลบราค่าฟันกันเป็นแสนแสนล้านล้านคนนะเขาก็เลยได้มาซึ่งหลักการนี้ซึ่งมันถูกต้องฮะมันจึงไม่เป็นของใครฮะ
ค่ะ
เราจึงไม่ได้ไปก๊อปปี้ใครมาครับ
นั่นแหละค่ะ นอกจากจะพูดประเด็นต่างๆเหล่านี้แล้วนะคะ รวมไปถึงประเด็นเรื่องของการขุดรากถอนโคนนะคะ ยังมีประเด็นอื่นอีกคุณผู้ชมเป็นประเด็นอะไรนั้นเดี๋ยวมาติดตามกันต่อในช่วงหน้า ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการเดินหน้าต่อไปในช่วงสุดท้ายนะคะ คุณผู้ชมอยู่กับทางนายแพทย์เหวงโตเจราการและดิฉันกุลธิดาชวนกุลค่ะ ในช่วงนี้นะคะจะมาต่อกันที่ประเด็นของนาวาอากาศตรีประสงค์สุนทริก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางนักข่าวคือผู้สื่อข่าวเขาก็ถามค่ะคุณหมอ ว่าต้องการให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์ในการปฏิบัติหน้าที่ปฏิรูปประเทศขณะนี้อย่างไรหรือไม่ ทางด้านของนาวาอากาศตรีประสงค์ก็บอกว่าเข้ามาทำงานนี้แล้วเนี่ยก็ควรที่จะทำอะไรให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ก่อนที่จะพ้นจากอำนาจไป ขุดรากถอนโคนที่มันยังตกค้างเนี่ยยังมีเวลาทำ พอถามย้ำว่าโอ้ยพลเอกประยุทธ์ในบ่นทุกวันเลยว่าปัญหารุมเร้ามากกว่าที่คิด ก็ตอบเขาว่าก็การเมืองเนี่ยมันไม่เหมือนการทหาร การทหารเนี่ยมันหน้าเดียว แต่การเมืองเนี่ยเยอะแยะนายกเป็นทหารมาเนี่ยไม่คุ้นกับการเมือง แต่ตนเนี่ยคุ้นกับการเมือง ก็พอจะมองว่าเหนื่อยไม่ใช่ไม่เหนื่อย แต่เมื่อเข้ามาแล้วก็ต้องอดทน ก็คงพยายามอยู่ ขอให้นายกเป็นตัวของตัวเองทำเพื่อบ้านเพื่อเมืองคำปรึกษาหารือจากคนใกล้ชิดต่างๆนั้นใคร่ครวญให้ดีก่อนตัดสินใจ มิฉะนั้นเวลาเกิดความเสียหายทั้งหมดจะโทษนายกคนเดียว ขอพูดเพียงเท่านี้ ตนเองให้กำลังใจนายกอยู่ตลอดเวลา แต่ก็กลัวเหมือนกันว่าจะเสียกำลังใจทีหลัง ไม่อยากให้เสียกำลังใจทีหลังค่ะ
ตรงนี้ผมขออนุญาตที่จะเพิ่มเติมไม่มากครับ คือ ประสงค์สุนทรีนี่เขายังตอกย้ำนะฮะว่ายังมีเวลา นะฮะและอยากให้นายกเนี่ยทำให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดก่อนจะพ้นอำนาจก็คือขุดรากถอนโคน <laughs> ที่มันยังตกค้างอยู่
ค่ะ
ผมจึงอยากจะถามประสงค์สุนทรีว่าขุดรากถอนโคนคืออะไรพูดให้ชัดสิครับคุณไม่ต้องพูดกับผมเป็นการส่วนตัวก็ได้อาจจะไปเรียนท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นการส่วนตัวก็ได้กระซิบกันก็ได้ยกหูโทรศัพท์ไปคุยก็ได้ขุดรากถอนโคนคืออะไรครับ นะฮะแล้วคุณไม่ต้องห่วงฮะผมดูแล้วเนี่ยชะตากรรม นะครับของท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยข้างหน้านะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเพราะผม ไม่มีญาณหยั่งรู้อนาคต นะฮะผมไม่มีญาณหยั่งรู้อนาคตไม่รู้จะเป็นยังไงแต่ผมวิเคราะห์คาดการณ์หรือเดานะผมใช้คำว่าเดา ลำบากครับนายกยิ่งลักษณ์ลำบากครับ อาจจะติดคุกนะครับ หรืออาจจะต้องชดใช้เงิน600,000 ล้านบวก 3,000 ล้านบวก577 ล้าน นึกออกไหมฮะ 3,000 ล้านก็คือคดีเลือกตั้งฮะ
ค่ะ
577 ล้านก็คือการเยียวยา
ค่ะ
นะผู้ เสียชีวิตและบาดเจ็บจากกรณีตั้งแต่48นะ ไม่ใช่เฉพาะ 53นะยาวนะฮะตั้งแต่48ถึง53เพราะนั้นลำบากครับแล้วก็คดีความของคนเสื้อแดงก็มากมายผมก็เดาเหมือนกันนะเพราะผมไม่มีญาณหยั่งรู้อนาคตผมอยากรู้ไม่ได้หรอกครับแต่ผมเดา
อืม
ว่าเสื้อแดงเนี่ยผมว่าคงจะติดคุกหมดฮะ ผมเดานะคือไม่ได้แช่งตัวเองนะดูแล้วลำบาก เพราะดูล่าสุดนะฮะ คือกระบวนการยุติธรรมผมได้กราบเรียนตลอดเวลาและผมก็จะกราบเรียนซ้ำและกราบเรียนตลอดไปคือศาลท่านจะประสิทธิ์ประสาทความยุติธรรมให้อำนวยความยุติธรรมให้แต่ท่านจะพิจารณาพิพากษาสิ่งที่ปรากฏอยู่ในพยานหลักฐานอยู่ในสำนวนเท่านั้นฮะ
สำนวน ค่ะ
เท่านั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้มีความพยายามแล้วครับชายชุดดำ5 คนตอนแรกบอกว่าส่งฟ้องเฉพาะเรื่องอาวุธสงครามพกพาเข้ามาในเมืองตอนนี้เขาทวงเลยฮะว่าไม่ใช่ครับยังขาดอีกคดีหนึ่งก็คือก่อการร้ายผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าอัยการสูงสุดนี้ท่านจะว่าไปตามนั้นหรือเปล่าเพราะมีการทักท้วงมาบอกว่า
ใช่ค่ะ
เฮ้ยยังขาดนะไอเนี่ยมันยังไม่ครบนะยังเรื่องว่า5 คนเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของการก่อการร้ายด้วยนะผมก็เลยหงายหลังผึ่งเลยอ๋อถ้าคุณเอา5 คนนี้เข้ามาในตะกร้าก่อการร้ายด้วยนะแล้วก็ปรากฏพยานหลักฐานในสำนวนแล้วฟังได้เช่นนั้นจริงเนี่ยนะไปไหนเสียครับพวกผมฮะก็ต้องอยู่ในคุกนะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าชะตากรรมจะเป็นไงจะมีการประหารชีวิตหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าดูลีลาเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นฮะแล้วเสื้อแดงก็ดูสิครับในวันนี้เนี่ยฮะใครที่พูดจาอะไรหน่อยเนี่ยก็ปรับทัศนคตินะแล้วส่งทหารไปลาดตระเวนที่บ้านนะ ผมเห็นใจฮะและให้กำลังใจนะผมบอกว่าอย่าไปรังควานเขาเลยดีกว่าพี่น้องเสื้อแดงที่เขาเป็นประชาชนคนทั่วไปธรรมดาหรือเป็นแกนนำระดับล่างนี่อย่าไปรังควานเขาเลยครับปล่อยให้เขาทำมาหากินโดยปกติดีกว่าเพราะฉะนั้นตรงนี้แปลว่าขุดรากถอนโคนหรือเปล่าครับผมไม่รู้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ที่บอกว่าเตือนเหมือนกันนะกลัวเหมือนกันว่าจะเสียกำลังใจทีหลังไอ้นี่ไม่รู้พูดในลักษณะที่เตือนคล้ายว่ารุ่นพี่เตือนรุ่นน้องหรือแค่ว่าขู่หรือคล้ายว่าเคี่ยน เพราะว่าเสียใจทีหลังเนี่ยมันอาจจะแปลว่ายาวนานในประวัติศาสตร์ในฝ่ายของเขานะ ในฝ่ายเขาว่าคุณมีอำนาจแล้วทำไมคุณไม่ทำก็เหมือนประสงค์สุนทรีคุณร่างรัฐธรรมนูญปี50แล้วคุณ ไม่ร่างครับไม่ร่างให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดลงไปเลยว่าตระกูลชินวัตรนี่เล่นการเมืองไม่ได้พรรคเพื่อไทยเล่นการเมืองไม่ได้หรือไม่มีสิทธิทางการเมืองเลยคนเสื้อแดงและแกนนำเสื้อแดงเนี่ยไม่มีสิทธิทางการเมืองทำไมคุณไม่ร่างลงไปครับประสงค์สุนทรีตอนที่คุณมีอำนาจอยู่ตอนที่คุณยกร่าง เพราะฉะนั้นที่นี้คุณกำลังจะบอกให้ประยุทธ์ทำอย่างนี้หรือเปล่าครับอย่างที่ผมบอกนะฮะผมไม่สามารถตรัสรู้ได้ฮะผมเพียงแต่เรียกร้องให้คุณประสงค์นี้พูดให้ชัดแต่ผมวิเคราะห์ได้ฮะแล้วผมเชื่อมั่นนะฮะว่าการวิเคราะห์ผมใกล้เคียงความจริง เชิญต่อเลยครับ
ค่ะนอกจากประเด็นของนาวาอากาศตรีประสงค์สุนสิรินะคะต่อภาพรวมของการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็ฝากมาย้ำนะคะว่า รัฐธรรมนูญไม่ใช่ยาวิเศษ แต่สิ่งที่สำคัญคือต้องขุดรากถอนโคนเนี่ยนะคะสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายก็มีอีกหนึ่งประเด็นนะคะแต่อาจจะไม่ได้เกี่ยวเนื่อง ก็เกี่ยวเนื่องอยู่เหมือนกันนะคะในประเด็นเรื่องของ การต่ออายุทำงานของปปช. เพราะว่าแม้รัฐธรรมนูญฉบับเก่านะคะจะถูกฉีกไปแล้วเนี่ยแต่ในประกาศใช่ไหมคะคุณหมอหรือว่ารัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว57ให้คงเอาไว้สำหรับบรรดาองค์กรอิสระหนึ่งใน